ไม่ ผมลงมาแล้วผมตายเหนียว
เยี่ยมเลย
บ้าน L สองตัวด้านล่างสองตัวพี่
เอาละครับผมนะครับก่อนที่เราจะรับชมวิดีโอคลิปกันเนี่ยก็วันนี้นะครับผมมีกิจกรรมให้2กิจกรรมอีกแล้วนะครับผมนะคนดูครับแต่ผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ พิเศษแน่นอนนะครับผมนะคนดูครับมันคือกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมนะคนดูครับสำหรับกิจกรรมที่1นะครับผมนะ Sugar School Playtime 2นะครับผมนะภารกิจ Booyah ทำภารกิจรายวันสะสมโทเค็นเหรียญ Booyah แลกรับรางวัลภารกิจ Booyah นะครับผมนะคนดูครับ1โทเค็นกล่องสุ่ม skin ปืน Booyah 1โทเค็นกล่อง skin ปืนซีรีส์ Booyah Day AW บวกอักนะครับผมนะ3โทเค็น UMP Booyah Day Level 1นะครับ1โทเค็นไฟต้นกำเนิด UMP อัปเกรดโทเค็นนะครับผมนะคนดูครับแต่ผมอันนี้ผมไม่มีภาพกิจกรรมมาประกอบให้คนดูได้ดูกันนะครับผมนะคนดูครับแต่ว่าระยะเวลากิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนจนถึง 14 พฤศจิกายนเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมที่ 2 เลยดีกว่าคนดูครับเพื่อไม่ให้เสียนาฬิกานะครับผมนะจะให้เสียเวลานะครับผมนะคนดูครับมาสำหรับกิจกรรมที่ 2 นะครับเติมพลังคู่หูรับไอเทมฟรีๆไปเลยแบบคุ้มสุดๆนะครับผมนะคนดูครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนเหมือนกันจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนอีกเหมือนกันนะครับผมนะคนดูครับยังไงก็เข้าไปจัดและเข้าไปเล่นกันเยอะๆละกันนะจ๊ะ เล่าประวัติแลมโบ้หน่อยครับ แลมโบ้นะครับประวัติแลมโบ้นะครับตอนแรกแลมโบ้เป็นเด็กที่หัวกระโปกมาก แล้วผมเนี่ยไปดึงมันมาเพื่อที่จะมาอยู่EVOS เพื่อที่จะมาแข่งรอบชิง หลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นโอป้าไปเลยเมื่อก่อนเขายังเป็นนักมวยอยู่ ผมก็ได้ไปเอาชีวิตของเขามาอยู่ในโหมดโอป้า
กายหาปืนยิงข้างหลังเราสี่ตัวเลยพี่กาย
กูรู้แล้วไอ้สัตว์ไอ้กว่าจากไหนอะ
เย้สนามบัตรก็ไม่มีปืน
แคนนอนอะ
เย้ พี่กาย
ฮะ
ผมมีบาเล็กกับ AW ให้อ่ะ
เฮ้ยเอาดิโอ้โคตรชอบอะ
ไอ้แรมเก่งพูดไม่หยุดตายห่าไปดิ
ขอบคุณนภัสราด้วยผมนะที่กด supporter นะครับผมนะขอบคุณครับ
สองเม็ดเลยอ่ะให้เต็มเม็ดเลย ผมไปเขาให้ผมระยะจูบเลย
ตุกปากมากระจายเลยปะ
ใช่ใช่กับ หัวคาโร่
เดี๋ยวแป๊บนึงกูใส่แม็กก่อน
จะใส่เพื่ออะไรวะ
<laughs>
ใส่ไปก็ไม่ได้ใช้ใส่ให้มันเปลืองกระสุนอีก
เฮ้ยเออว่ะเชี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาแบบว่ามีใจใครมากกว่าระหว่างเรเดียนกับ
ได้แต่ว่าคือเงิน
แรมเก่ง
อะไร
แค่นี้ก็รู้แล้ว
โอ้
เห็นไหมแค่การชุบอย่างเงี้ยแค่นี้เราก็รู้แล้วเขาอุตส่าห์เสียสละชีวิตสละชีพตัวเองเพื่อที่จะไปชุบไอแรมเก่งขึ้นมา
เข้าใจ เออ
แต่ว่า
นี่ไอ้ลำเก่งกูทำให้เขาผิดหวังที่ดูมันทำตัวดิ
ลงมาแล้วโดนตัวเดิมยิงเลยอะหาอะไรวะเนี่ย
โคตรกังอ่ะ
GPS มันติด GPS แน่นอน
โคตรกังอ่ะ
ไม่ ผมลงมาแล้วผมตายเงี้ย
อะไรอะเขาสายเสียสละชีวิตด้วยเอง
อะไรแล้วผมมี
ทำตัวแบบ
M4 กระบอกเดียวผมยิงมันไม่ได้กระสุนก็ลิมิเต็ด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะคือถ้าใจแม่งได้มันก็ฆ่าได้หมดอ่ะ
เออใช่ไอ้ลำเก่งโอ้
ใช่
แต่พ้
ผมโดนมันโถมพี่กายด้านล่างบ้านไอหอ
ไม่ได้ไหน
ตัวเดียวร้องถงหรือเปล่าวะ
เออจริงๆตัวนี้แหละพี่
ไอ้ลำเก่งโอ้ พี่ดูดิ
ไอ้นี่ใช่ไหมที่มันฆ่ามึงอ่ะ ไหนมึงโดนโถมอะไรกูเห็นมันมีตัวเดียว เดี๋ยวชุบให้ อ่ะเดี๋ยวกูชุบเขาก็ดีกว่ากูดูตรงแล้ว
สวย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  เก่งนั่งรอไปน้อง
ไหนวะ
พี่ไม่ต้องหาดิ
เชี่ยกูจะโดนไหม
ทำเก่งมันก็ยืนวงดิเก่งทำ
ยืนวงซี่ผมไม่มี
ประโยชน์หน่อยดิ
เออผมยืนให้พี่มาคุ้มกันด้วย
โอ้ยก็ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยดิ ตายอย่างเดียวเลย
โอ้
โอ้โหยืนวงชิวๆว่ะ ยืนวงแม่งชิวว่ะ อ้าวโห ฮัชฮาลาซา โอ้ยเหี้ยสองหัวเลยว่ะนี่จะได้แบบอีกหัวนี่แม่งแจ่มแมวเลยนะเนี่ย
ช่วยด้วยพี่เป็นสิบเลย ในโดนเป็นสิบเลย อืมเลยจ้ะ
ปัง ปัง ฮ่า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  ปัง ฮ่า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  เฮ้ย20 คิวปะเนี่ย ดาวนะ
บ้าน L สองตัวด้านล่างสองตัวพี่
ขอคิวแล้วขอตัวเดียวขอตัวเดียวจะครบ20 คิวแล้ว ขอตัวเดียว20 คิวต้องมาจังหวะนี้20 คิว20 คิวต้องมาเอ๊บเอ๊บ
อยู่บ้านซากอยู่บ้านซากกับบ้านแอลเนี่ยเอาขวามือเนี่ยกับซ้ายมือเนี่ย
ปัง เออ ไอ้คู่นี้ก็รักกันดีจังวะจะจบเกมอยู่แล้วเขาก็ยังไปชุบกันอีกนะเว้ย
ผมขอตัว ได้ไหม ขอตัว
โอ้รักเพื่อนสุดๆว่ะสุดยอดว่ะ
ไปต่อยมัน ต่อยมันนะพี่
อยู่อ่ะมันนั่งอยู่บนบ้าน
เฮ้ย แตก
20 คิวพอดีเลยอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมพี่ชิด20 คิว ชิด20 คิวนะ อ้าวหอ damage 11,606โอ้โห โคตรเยอะ จะเยอะไปถึงไหนวะ มาจาก damage อะ